มาเบิ่งหลังบ้านกันจ้ะพี่น้องเอ้ย สิมาตอบเม่นเมื่อวานนี่เด้อพี่น้องเด้อคลิปแกงขี้เหล็กเมื่อวานนี่แม่น้อยสิมาตอบเม่น โอ้ยเนาะ พวกที่อันบ่ได้เรียกเว้าสิข่อยดีดีพี่น้องเอ้ย สร้างมาเว้าให้ข่อยดีขนาดเนาะพวกเจ้าผัดฮู้ดีขนาดใดแล้วเบิ่งข่อยแค่สิบนาทีนั่นก็มาเว้าเรื่องนั่นเรื่องนี้ดอกว่าข่อยใส่ลาใส่ดีดีเอาบ่ใส่นางทองสิใส่ภายและลูกข่อยกันเราไปโรงเรียนนางทองอยู่กับข่อย อยู่กินอยู่น้ำข่อยข่อยกับเราก็เฮ็ดซอยกันของกินของอยากเจ้าบ่เห็นบ่มีแต่ข่อยเป็นคนเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเราแค่ยิบนั่นยิบนี่ให้ซื่อๆ เออว่าว่าข่อยใส่ดีดีว่าเอ้า ก็ใส่และคนอยู่นำกันเนาะทองก็เฮ็ดเวียกนำกันนั่นแหละ
ใบกาปะลุง
เออข้าวน้ำทามปลาก็คือกัน อ้ามันออกแหนงเลยท้อง
บ่
หลายอยู่บ่
บ่สามสี่แหนง
ฮะ
สามสี่แหนงเลย
น้อยเนาะ ต้มหน่อยหน่อยเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน บ่หลายเนาะนี่เนาะ มันยังไข่เป็ดไข่ไก่ว่าอยู่แถวนี่ฮะ
ไข่มันผักกันได้ตัวในคอกอันนี้
เออมันมาไข่ในนี้
มันผักยัง
เออคิดว่ามันหลายเนาะแล้วสิแกงมื้อนี่บ่พอแกงบ่ทองเบิ่งคักๆเนาะข้างนั่นนะ ฮันเด้
ไม่เดียวได้อยู่ปะ
เออต้มต้มฮักฮักฮักอืม เดี๋ยวสิเว้าต่อเนาะบัดนี้ พวกเจ้าบ่ได้อยู่น้ำข่อยเห็นข่อยแค่สิบนาที ข่อยกับนางทองซอยกันเห็ดของกินของอยากก็ธรรมดานางทองยิบนั่นยิบนี่ให้ข่อยพี่น้องใส่ซ้ำในกันยังเราถูกถ้าเราถูกถ้าเราหนีแหละคันเราทรมานหัวใจเราซ้ำใจนั้นเราก็ยังไงก็จะ อันใหญ่ก็จะเอาผัวเราก็ได้ลูกแล้วเดี๋ยวนี้ฮะข่อยสิบอกเด้อพี่น้องเด้อเม่นแล้วก็มาแล้ว เออ ถ้าเราถูกมกถูกใจนั่นเราหนีแล้วเราไม่อยากอยู่ร่วมข่อยดอกคันเราทรมานขนาดนั้นนั่นอย่าเว้าคือพวกเจ้านั้นผู้ที่บ่ได้เลี้ยงนะเว้าดีดีติดีดี เอ้ยข้าวเม็ดหนึ่งผักมาให้เรากินบ่เราไปกินข้าวเฮือนชุมเจ้าบ่ข่อยถามในจะสู่สารแหน่หลายจะสู่เว้าเป็นหลายเห็นแค่สิบนาทีหนึ่งก็เว้าแวะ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 แหละ คือเพิ่นนี่ผากเงินมาเลี้ยงไงเลยหลายเติบหน่อยฮักโลด คือเพิ่นผากเงินมาเลี้ยงมาเกลือนางทองขุดบาทเก้า เงินคำนำแก้วเข่า อันเข่าเม็ดหนึ่งบ่ได้ผากมาไม่ให้เขาสแตกนะยังมีคำเว้าอยู่ เออ ข่อยสิบอกซะเด้อบ่ต้องไม่มีคำเว้าข่อยออกมามาเว้าแท้เว้าแนวมันบ่ถือพวกเจ้าใหญ่จะหมดทุกคนแล้วผู้ใหญ่เว้ากันบ่แม่นเด็กน้อยเว้ากัน บ่แม่นสิว่าข่อยเรียกนางทองคันเราทรมานเรา เราอึดหิวนั่นเราหนีแล้วเราก็คน นางทองบ่แม่นควาย เรากินข้าวผ่าหัวใจแม่นบ่ทอง ต้องอยู่พวกข่อยนะ
บ่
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 ถูกใจบ่
บ่
ฮะ
บ่
เออ ถูกใจบ่หิวบ่ถูกเวียกแห้งบ่ทามแน่ฮะ
บ่
นั่น พวกที่บ่ได้เลี้ยงบ่ได้เกลือบ่ได้ให้หยังจักอย่างนะมีแต่คำเว้ามีแต่มาติมันตินั่นมาเบิ่งเลยกะตินั่นตินี่นั่นมันขักในใจพวกเจ้าละบ่อืมละอายหัวใจแหน่ ค่อยเบิ่งนั่นคือสิมีแต่ผู้ใหญ่ได้เว้ากันนี่พุ่น เออมาคอมเมนต์นี่บ่แม่นมีเด็กน้อยเลยค่อยว่ามีแต่ผู้ใหญ่เลยพี่น้องเขาเว้าความซื่อได้ คือสิบ่ละอายหัวใจเนาะบ่ได้เกลือบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เกลือก็ยังมีคำเว้าใส่เขา เว้าไปเพื่ออีหยังล่ะ นะอายตัวเองแน่บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย ข้าวเม็ดหนึ่งบ่ได้ส่งมาให้เขากินก็จะมีคำเว้าใส่เขาเออ จะสุมีหลายคำเว้าแนวซ้ำมาแจ๊ะบ่ดีนะ
โรงเรียนลูก
ไปโรงเรียนบ่ลุง เอาแท้เอาว่าในพี่น้องเลย พวกผู้ที่ว่า บ่ได้ ให้เงินให้คำนะเอาดีแท้ๆจอบเว้าให้เฮาหันจอบเว้า
เบิดแล้ว
เออฮะ
เบิดแล้ว
อ่ะได้ได้ได้ทางเทิงเอาไม้มาขอเอานี่ได้นี่นี่ ไปโรงเรียนนี่ล่ะ ไปโรงเรียนไปล่ะไป น้องลุงไปโรงเรียนได้ฮักแม่ทองอยู่นั่นนี่ นี่แดงนี่กะ นี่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  เออฮักโลดนะกะเออนี่กะฮักเราแล้วนี่ได้คือกันนี่เด้มันยังสิบ่ได้นี่ ฮักโลด ข่อยสิเว้าจังซี่ซะเบิ่งดีๆแหน่เบิ่งสิบนาทีก็มามาจอบเว้าจอบว่าสิบ่อายบ่ตัวเองบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เกลือเขาแค่เบิ่งซื่อๆเบิ่งดีๆก็เบิ่งไปเถิดข่อยว่าเนาะ ข่อยก็ขอบใจที่เขามาเบิ่งหั่น อืมอย่าเข้ามามาจอบมาอันนั้นหลายที่เขามาจอบเว้าจอบสารแหน่เว้านั่น คักแท้ๆแบบนั้นนะมักแท้ๆเว้าใส่เฮานะเฮาผู้เลี้ยงผู้เกลือทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่เฮานี่ คันนางทองเราถูกมกถูกใจแล้วก็หนีแหละเราก็คนเราบ่แม่นควายเนาะเราสิมาให้อยู่ให้ทรมานอยู่แล้วมันถูกใจทรมานเวียกหลายเราสิอยู่หาสับแหลกหยัง ข้อยขอถามนางทองเราก็คนฉลาดผู้หนึ่งเราบ่แม่นคนโง่เด้อข้อยสิบอกเด้อ เออ เราอยู่ร่วมข่อยเราอยู่คือลูกคือเรือนเดียวนี่แล้ว ยากใจนะเพชรพี่สัง เบิ่งสิบนาทีก็มีคำเว้าจอบเว้าจอบจับผิดเฮ็ดซำนี้กะคือสิตายเรื่องเข้าคือกัน ยกเอาแล้วมันเย็นมันลมแห้งพวกเจ้าหู้บ่เนาะทองเข้ามันเหนียวมันกล้ามแล้วมันแข็งแล้วมันกินบ่ได้ เรื่องจกเข่าจกน้ำก็มาจอบมาคอยโอ้ย พอแกล้งคำนี้ไป โอ้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เขาก็สิมาเว้าต่อวันนี้พี่น้องเลย หน่อไม้เฮานี่ก็ได้พอแกงเด้อพี่น้องเด้อได้พอแกงเลยนี่เดี๋ยวเฮาสิแกงกันมาทองเนาะแกงสดน้ำละล่ะอยากพี่น้องเลย ตัวซี่ซะ อยากกินแกงหน่อไม้สดน้ำฮ้อนๆกับนางทองสองคน มันสิไปยากน้ำข่อยกับนางทองเก็บเพียงกระเดียกกระดอข่อยอยู่เฮือนกับนางทองสองคนข่อยบ่ได้มีไผพี่น้องสิไปยากน้ำหยังข่อยก็เฮ็ดกินเฮ็ดยากซอยกันคนละไม้คนละมือพวกที่บ่ได้เลี้ยงนี่เว้าดีขนาดข่อยว่ามีแต่มาจอบเว้าข่อยไปจะสั่งแหละข่อยเว้าความซื่อโลดเด้อ ก็มาจอบมาเว้าเฮ็ดพี่สั่ง เฮ็ดคือเพิ่นนั้นส่งข้าวว่ามาให้นางทองกินนี่เฮ็ดคือเพิ่นได้เลี้ยงโอ้ยทองอดทนเอานะทองโอ้ย ประสาทมึงเป็นบ้าบ่มึงว่าใส่ทองอดทนอดทนเรื่องหยังถามน่ะไอ้ทองมันถูกใจมันหนีแล้ว มันก็คนมันบ่เป็นควายเข้าใจคักๆแน่ เพิ่นเว้าอีกได้นี่ว่าอ่านคอยดูนะพรุ่งนี้น่ะมันออกมาเว้าแท้ออกมาเว้าแท้ เว้าแนวมันบ่ถือพวกเจ้าเห็นข่อยกับนางทองแค่สิบนาทีพวกเจ้ายังมีคำเว้าคำว่าพวกที่มาเว้าเนาะบ่ได้เลี้ยงแต่ว่ามาจอบเว้าอืม มาจอบเว้าเพื่อบ่ได้ถูกใจจักหน่อย เอออันคนมันถูกใจมันหนีแล้วพี่น้องเลย เด็กน้อยก็หนีได้ผู้ใหญ่ก็หนีได้ เขาบ่อยู่เพราะมันทรมาน
ใส่คำเลยเนาะ
เออเห็นบอกอันนั้นอีคำมันมาบางนั้นนะ
จมตั้งแต่เช้าแท้
เว้าแล้วเขาเว้าให้ข่อยกับนางทองเนาะ เว้าว่าอดทนเอานะทองเพิ่นว่าได อดทนเอาลูกอีทองมันถูกใจสิ เฮ็ดคือว่าข่อยทรมานมันนี่เว้าหาคำเว้าคำนั่นนั่น ข่อยเว้าเฉพาะคนเว้าให้ข่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อข่อยเว้าเฉพาะคนเด้อพี่น้องเด้อ เออเฮาบ่ได้เว้าให้คนหักคนแพงเฮาเด้อพี่น้องเด้อเฮาเว้าเฉพาะที่ว่าพวกที่มาจอบเว้าบ่ได้เลี้ยงนางทองแล้วยังมาจอบเว้าใส่ข่อยว่าข่อยนี่ แนวนั้นแนวนี้จะไปจอบไปยังกระดักกระเดือโอ้ยเบิ่งแค่สิบนาทีข่อยอยู่กับนางทองเบิดมือเบิดเว้นมีหยังก็ไปนำกันกินนำกันเฮ็ดนำกันเวียกงานกะ นางทองก็ช่วยมือข่อยยิบนั่นยิบนี่ข่อยก็เป็นคนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ บ่แม่นนางทองที่ถูกใจขนาดนั้นข่อยบ่ได้ผูกไว้บ่ได้ล่ามไว้บ่ได้ทรมานเราดอก ข่อยสิบอกซะ ไม่ต้องว่าอดทนเอานะทองเอ้ยโอ้ยอันนี้ทองมันถูกใจมันหนีเลยแหละ แล้วมันจะ ไปอยู่ให้คนทรมานผีบ้าบ่ข่อยก็สิหนีคือกันกันทรมานขนาดนั้น แล้วเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมากกับข่อยอะไรเบิ่ง ทุกอย่างนะชีวิตแล้วก็ข่อยอะไรเบิ่งนะ เว้าไปแต่หายได้พี่น้องแล้วข้อยก็บ่ได้อยากหายดอกเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็บ่อยากหายดอกแต่คนเว้านี่มันก็โพดเกินไปคือว่า นางทองนี่อยู่อยู่ทรมานกระดักกระเดือ อันเพิ่นคอมเมนต์นะว่า คือว่าอยู่ทุกข์อยู่ยากอึดหม่องอยู่ทุกข์แห้ง โอ้ยพ่อนางทองข้อยก็เบิ่งแยงถ้าเราขาดเกินแห้งมากอะข้าวน้ำทามปลาของกินของอยากยายมข้อยก็ซอยเหลืออยู่ เออ อย่าเว้าโพดหลาย เออไปใช้ก็คือกันคันว่าอันนั้นเนาะ ไปปากเซไปทาแขกข่อยก็เอานางทองไปนำเอาเราไปนำเราเด็กน้อยเราอยู่กันคนเดียวบ่ได้ เราก็ซ้ำคนในครอบครัวข่อยก็ยังเว้าเลยก็ต้องเฮ็ดเวียกแล้วว่าคนเนี่ยไผสิ ไผแน่อยู่อันอยู่ละล่าอยู่ซื่อๆมีบ่พี่น้องบ่มานั่งให้เขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินบ่อืมมีบ่ บ่มีดอกคนเฮาทุกคนนั่นต้องไปทำมาหากินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ละวะ อันผู้คอมเมนต์เว้ามานะพี่น้องเด้อข่อยสิเว้าเนาะมันบ่ได้อันเฮ็ดหยังเลยบ่ได้ช่วยหยังเลยมีแต่จอบเว้านะ คิดดีแล้วบ่พวกเจ้าว่าพวกเจ้าถือบ่เออถามแน่มาลุมเว้าให้ข่อยนะมันถือบ่ มันบ่แม่นได้พี่น้องเอ้ย ข่อยว่านะผู้ลงมือเฮ็ดมือทำก็ยังผิดบัดนี้ มาจอบเอาความผิดให้ข่อย มันใช่บ่ มันใช่บ่ข่อยว่า ข่อยว่ามันบ่ใช่แบบน่ะ คนผู้ใหญ่แล้วมันควรดูออกทุกอย่างแล้วอืมนางทองเราบ่ได้ทรมานใจเราบ่ได้ทุกข์ใจขนาดนั้นถ้าเราทุกข์ใจข่อยบอกให้เราเมื่อกับเมื่อโลดข่อยบอกสิเมื่อบ่อนหาแม่เมื่ออยู่บ่เนี่ยนะแม่ข่อยบอกเรา เราก็ยังว่าเราบ่เมื่อเราบ่ไปยังเว้าอยู่ข่อยสิไปผูกเราเฮ็ดหยังข่อยสิไปทรมานเราเฮ็ดหยัง เราอยู่อยู่นำข่อยเรามีความสุขใจสุขกายแล้วเรากินอิ่มนอนอุ่นเราจังอยู่ คนคันอยู่แล้วมันถูกใจถูกกายนะไผสิอยากอยู่บ่พี่น้องบ่เป็นข่อยเขาก็บ่อยู่เป็นหมาหมายังบ่อยู่เออ เสะหมาผู้ใดนี่
งานกันอยู่อยู่อยู่
เว้าหยังก็ เออ
มากันนี้
มันก็นี้แหละ อันนี้เฮ็ดกระจอกกระแจกธรรมดาเลยเฮ็ดเวียกน้อยเดียวเนาะทองมันสิมีอีสังหลายเวียกเอื้อนข่อย สิมีอีหยังหลายแค่มายุมายะแค่เฮ็ดกินเนี่ย เฮ็ดกับเอาทองมาล้างคักไอ้ข่อยเด้อเอามาดังไฟข่อยข่อยก็ข้างหม้อข่อยเป็นคนเฮ็ดเองหมด ข่อยบ่ปาให้เราเฮ็ดแต่มันสิบ่แซ่บเด็กน้อยมันเฮ็ดบ่เป็นของกินของอยาก เรื่องจกข้าวจกน้ำก็ข่อยก็จกเอาคือกัน ข้าวนะเฮาจกแล้วเฮาก็อัดไว้เออ แยกกันติบแล้วข้าวมันแข็งมันเย็นลมมันแห้งอยู่ประเทศลาวนะข่อยสิบอกลมมันหมดมือลมวืดวาดวืดวาดมันหนาวแล้วมันแข็งแต่คันแยกกระติบแล้วมันแข็งเข้าใจบ่เรื่องของเรื่องหันเขาจะเอาข้าวกระติบเดียว ยกให้ผู้นั้นยกให้ผู้นี้ลูกคอยนั่งกินน้ำคอยกระจกให้ อืมบ่เห็นบ่แต่ละคลิปมันจะจอบเว้าหลาย เรื่องบ่เป็นตาเว้าก็ยังเว้าเรื่องบ่เป็นตาจอบก็ยังจอบอะไรล่ะคนอันยังเขาเจ้าเว้าว่าบ่ได้ช่วยอีหยังเลยมีแต่จอบหาเรื่องให้หมู่เนาะว่าซี่ซะก็สิจมแต่เช้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ค่ะ รถเมล์ก็ป๊าดหลายแท้ๆหลายบ่ข้าวเจ้านะ เออข้าวแห้งบ่นะขูดไว้ขูดไว้ อันนี้ก็เฮ็ดอีหยังอ่ะหุงข้าว หุงข้าวมันยากบ่ทอง เออ
ยากไปยาก
เดี๋ยวก็นึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดของกิน กินข้าวแล้วกับพากันล้างหน้าล้างตาอาบน้ำแล้วพากันนอนพักผ่อนถ่ายคลิปแล้วก็สิมีหยังก็นอนเล่นโทรศัพท์นี่เคลียร์เคลียร์นางทองก็สิมีหยังหลายเนาะทองเรียกกะ ยามซักเครื่องก็ซักเครื่องเนาะเอาซักก็บ่ได้ซักมือบ่ได้ย่องมือนี่เอาถิ่มลงเครื่องซักผ้าบิดซื่อๆเมื่อยบ่แล้วก็ถามนั่นทุกบ่ เอาเว้าเฉพาะคนเด้อจ้าทุกคนเด้อเฮาบ่ได้รวมๆกันเด้อพี่น้องเด้อเฮาเว้าเฉพาะคนที่มาเว้าคือข่อยเด้อ คนที่มาจอบเว้ามาจอบเฮามาจอบหอมนั่นแหละพี่น้องว่าซี่จ้ะ มีหยังละล่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ช่วยสักอย่างแต่มาจอบมาจอบเอาผักข่อยฮู้ว่าข่อยถ่ายคลิปลง YouTube โลกโซเชียลข่อยเข้าใจอย่างนี้เออแต่ข่อยถ่ายมาสี่ปีแล้ว ข่อยเป็นข่อยคือเก่านางทองกับเป็นเราคือเก่า เอาลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อพ้อกันคลิปใหม่